การแข่งขัน จี เอส Bank เทควันโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทต่อสู้ที่อาคารกรีฑาในร่ม ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ไฮไลท์อยู่ในรุ่นยุวชนอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปีหญิง รุ่น สอง น้ำหนักไม่เกิน สามสิบสาม กิโลกรัม รอบ แปด คนสุดท้าย เด็กหญิงการชนิดมณีขามจากไทเกอร์ไทยแต้จิ๋ว ฝ่ายแดงพบกับเด็กหญิงเพชราพร พัฒนันทหิรัน จาก เค ซี เอส Academy โดย สอง ยกแรกจอมเตะจากไทเกอร์ไทยออกอาวุธได้เข้าเป้ามากกว่าขึ้นนำไป สิบต่อแปด คะแนน ก่อนที่ยกสุดท้ายเป็นจอมเตะจาก เค ซี เอส Academy เร่งเครื่องแซงเอาชนะไปเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จพร้อมกับการันตีเหรียญทองแดงได้เป็นอย่างน้อย ส่วนอีกคู่ในรุ่นเดียวกันเด็กหญิงกัญญนัทโคหนองบัวจากชมรมเทควันโดทวีสินฝ่ายแดงพบกับเด็กหญิงวิรัญชนาคงสวนจากชมรมเทควันโด อาร์ เอส อาร์ ปรากฏว่าจอมเตะจากทวีสินเหนือชั้นกว่ามากเอาชนะเอาสกอร์ไปในยกที่ สาม ยี่สิบเจ็ดต่อเจ็ด คะแนน เข้ารอบรองชนะเลิศได้เช่นกัน คว้าเหรียญทองแดงได้เป็นอย่างน้อยเหมือนกัน ปิดท้ายที่รุ่นยุวชนอายุ เก้าถึงสิบ ปีชาย รุ่น เอ น้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบสาม กิโลกรัม เป็นการโคจรมาพบกันเองของจอมเตะจากชมรมเทควันโดนาชา นิธินันอินโตฝ่ายแดงพบกับจิรพัฒน์เงินเต็ม ปรากฏว่าจิรพัฒน์เอาชนะไป สิบสี่ต่อห้า คะแนน เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายได้สำเร็จ สำหรับวันนี้นะครับ รอบชิงชนะเลิศจะเริ่มแข่งขันในเวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี
เอาไว้สำหรับวิดีโอรีเพลย์นะครับ มันอาจจะติดกระเป๋า